สวัสดีจ้ามื้อนี้ พัดพามากินทาโก้ fish จ้ะทาโก้อันปลาแซลมอน ที่จริงพัดบ่ได้อันว่าสิเฮ็ดวิดีโอจ้ะแต่ว่าคิดพ้อก็เลยอันถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำดีกว่า แต่ว่าขออภัยเด้อจ้ะมันเป็นคลิปที่แบบว่าพัดบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะกินข้าวกับแฟนเนาะก็เลยเห็นมือเพิ่น <laughs> เห็นมือเพิ่นแต่ว่าพัดจะพาเบิ่งสั้นๆเนาะจ้ะว่ากินแบบใดเป็นตาแซ่บส่ำใดไปจ้ะ But we can talk no more also. How I start last time? I don't remember.
I need more bread.
I don't sorry. <laughs> Fancy waiting.
Thank
มันเป็นวิดีโอที่แบบว่าอันอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศเนาะจ้ะกินข้าวแลง <laughs> ที่จริงอันกินข้าวตะเว้นจ้ามื้อนี้บ่ทันได้ฮอดเวลากิน อันนี้เป็นปลาแซลมอนเนาะจ้ะอบ ปลาแซลมอนอบแล้วก็ใส่เครื่องเนาะจ้ะสลัดแล้วก็แซลมอนเฮาจะใส่แบบใดเฮาสิใส่อิหยังก็ได้เนาะจ้ะอันนี้เป็นหอมหั่นจ้ะเป็นหอมหั่นหอมหัวใหญ่แล้วก็พริกจ้ะบ้านนี้กินเผ็ดเนาะค่ะก็เลยใส่พริกนำแล้วก็มะเขือเทศ เครื่องเคียงแล้วแต่คนมักเนาะจ้ะว่าสิใส่หยังแล้วก็แตงข้าวโพดจ้ะข้าวโพด ภาพอาจจะไกลๆแน่เด้อจ้าขออภัยหลายๆคลิปนี้ แบบฉุกละหุกแห้งแล้วก็ชีสจ้ะเป็นชีสนี่จ้ะชีสแล้วก็จะมีซอสเนาะจ้ะมีซอสใส่ซอสลงไป What is called it?
Salsa.
Make from what? Tomato?
I actually not normally make from
Coriander. อันนี้เขาเอิ้นอัน ซาซา ซาซาวิ
Verde.
เวเดเขาเฮ็ดจาก
Coriander, chili.
เขาเฮ็ดจากอันผักชีมะเขือเทศเขียว แล้วก็พริกเขียวจ้ะนี่เป็นซอสทาโก้จ้ะจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเปรี้ยวๆหวานๆจักหน่อย แล้วก็กินแบบนี้เนาะจ้ะนี่เลยแต่แซ่บเด้แซ่บแซ่บจ้ะบ่เคยเฮ็ด พวกพัดเฮ็ดแต่อัน พวกพัดเฮ็ดแต่กับเนื้อจ้ะเนื้อทาโก้เนาะอันนี้เทื่อแรกที่เฮ็ดปลาแซลมอนปลาแซลมอนอบ <laughs> กินไปราคารอบนึงอันนี้เทื่อสองจ้ะก็เลยเฮ็ดถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ตั้งใจว่าจะเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะไปจ้ะแซ่บๆนำกันจ้าพี่น้องอืมแซ่บจ้ะอืมอืมแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะอร่อย
Maybe even so.
อืม
Need no more food.
คือคำริบบอก
He like also.
อืม อืม อืม
แซ่บอีหลีรอกระดอกกระเดี่ย Not enough. Well, they use special tomato.
Yeah, green tomato.
Yeah. In Swedish, tomatillo. In Finnish. This is actually really good.
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า กินอันนี้มันจะเลอะเทอะม่อมแม่นนะจอยจ้ะมันจะมีขนมปัง มันจะเป็นกรอบนะจ๊ะ เป็นขนมปังกรอบ เป็นขนมปังกรอบก็เลยแบบว่าเวลาเฮากัดมันจะแตกนะจ้ะ มันจะแตกแล้วก็เลยจะเบิ่งแบบเลอะเทอะม่อมแม่มนะ แต่มันจะมีหลายแบบนะจ๊ะจะมีเป็นคือขนม เป็นคือขนม เป็นคือขนมปังนิ่มแล้วก็เป็นแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพาจะพา มาเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ด ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะจ้ะแซ่บจ้ะรับประกันความแซ่บเนาะจ้ะเดี๋ยว คลิปนี้พาก็ขอจบไว้ซ้ำนี้เนาะจ้ะสั้นๆมาพ้อกันก็พัดสั้นๆพัดอยากให้เห็น เพราะว่าพัดก็กินไปแล้วละแต่ว่าก็ คิดฮอดพี่น้องนะจ้ะ คิดฮอดก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเทื่อมีโอกาสได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พัดก็ขอตัวลาไปซ้ำนี้ละจ้ามีความสุขสำบายดีกันสุขุสุขคนจ้าสวัสดีค่ะ